อยากกินไข่เจียวใส่ชะอมแต่ว่าเราไม่มีก็จะใช้สิ่งนี้แทนค่ะ นั่นก็คือใบแครอทค่ะ จะไปร้านเอเชียหาซื้อใบชะอมก็ไกลบ้าน ใบแครอทเลยค่ะหาซื้อง่ายซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย
ซุป
แต่อันนี้เราได้มาจาก Lidl ค่ะ อันนี้นำไปล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย คัดเลือกใบเน่าเสียทิ้งไปจะเลือกเอาที่ก้านอ่อนหน่อย
ไป
อันไหนก้านแข็งๆก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็ตอกไข่ไก่ลงไป อันนี้คือไข่ไก่เปลือกสีขาวนะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ดมีผู้ชมที่เมืองไทยเห็น
เผื่อ
จะแย้งว่ามันคือไข่เป็ด มันคือไข่ไก่ค่ะ คนละสายพันธุ์กับของไทยก็จะปรุงเครื่องแค่ผงชูกับซีอิ๊วขาวนะคะ
เอ้ย
แล้วก็ตีตีตีไข่ให้เข้ากัน แล้วก็มาลงมือทอดไข่กัน แล้วรู้ได้ยังไงว่าใบแครอทเนี่ยมาใช้แทนได้จากในกลุ่มกินอยู่อย่างไทยในต่างแดนนั่นแหละค่ะ
ก็
เป็นแหล่งความรู้สำหรับคนที่มาอยู่ต่างประเทศเลยระหว่างที่เราเจียวไข่เราก็จะมาตำน้ำพริกกะปิไปด้วยไข่เจียวใส่ใบแครอทก็ต้องมีน้ำพริกกะปิมาคู่กัน
ค่ะ ระหว่าง มี
ไม่ได้ตำมาไว้เยอะถ้วยเล็กๆ
ไม่
เอาไว้กินแค่มื้อสองมื้อก็พอถ้าอยากกินเดี๋ยวค่อยมาตำเพิ่มเอารู้สึกว่ามันอร่อยกว่า
ถ้า
ไข่เจียวก็เกือบจะเสร็จแล้วเดี๋ยวทอดต่ออีกสักนิดนึงไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะนำไปหั่น
ทอด
ตอนแรกก็ว่าจะไม่หั่นหรอกแต่ว่าไหนๆเขียงก็เปื้อนจากการหั่นหมูแล้วก็เลยอ่ะหั่นสักหน่อยนึง
ก็
ไข่เจียวใส่ใบแครอทเนี่ยเคยลองทำกินไปแล้วพอลองเอามาทอดกินกับไข่
ครั้งหนึ่ง
เอ้ยมันเข้ากันดีอ่ะ ใบแครอทเนี่ยมันจะมีความฉุนมันจะมีความขิวความเหม็นเขียวเฉพาะตัวของมันอยู่อมอ่ะมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันเอ้ยว่าอร่อยใช้แทนชะอมได้เลยแหละไปลองดูกันนะคะ
มัน เหมือนชะอม ส่วนตัว ก็
อาจจะไม่ชอบก็ได้ข้าวก็เสร็จทั้งหมดแล้วค่ะ
กับ ก็จะ
มีไข่เจียวใส่ใบแครอทกับไก่ที่เหลืออย่างละนิดนำไปหมักเข้าหม้อทอดหน่อไม้ที่ได้อีกหนึ่งมื้อ
หมู แกง
แล้วก็น้ำพริกกะปิกับชุดผักเพื่อสุขภาพที่มีแตงกวาแตงกวาและก็แตงกวา